ให้คุณหายใจเข้าทางจมูกนะฮะและผ่อนลมหายใจออกทางปากนะ ทำทั้งหมด สิบเซตนะครับ เริ่มต้นหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกช้าๆครับ เซตที่สองครับหายใจเข้า ผ่อนลมหายใจออกครับ เซตที่สาม เซตที่สี่ครับ หายใจเข้า เซตต่อไปครับเข้า หายใจเข้าครับและ ขออีกสามเซตนะครับ เข้า ขณะนี้ ขอให้คุณทุกคนนะครับพวกเราทุกคน หลับตา อยู่ในอิริยาบถที่ผ่อนคลาย เบา สบาย และทำสมาธิไปด้วยกันสักครู่นะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆขณะนี้ ให้คุณจินตนาการเห็นภาพตัวคุณเอง กำลังยืนอยู่บริเวณบ้านของคุณ ตอนนี้ คุณกำลังมองลงไป เห็นตัวคุณกำลังยืนอยู่บนพื้นดิน คุณเหมือนนก ที่มองจากท้องฟ้า จากมุมสูง คุณเห็นตัวคุณเองบริเวณศีรษะ ที่ใกล้มาก ตอนนี้ ตัวคุณกำลังลอยสูงขึ้นและมองเห็นตัวคุณเอง ห่างออกไป คุณเริ่มเห็นหลังคาบ้านที่คุณอยู่ สูงขึ้น และสูงขึ้น บ้านที่คุณเห็น มีขนาดที่เล็กลง เช่นเดียวกับตัวคุณที่อยู่ บริเวณบ้านหลังนั้น ตอนนี้ คุณลอยสูง ผ่าน ก้อนเมฆที่บนท้องฟ้า คุณมองเห็นจังหวัด และประเทศ ที่คุณกำลังอยู่อาศัย คุณมองไม่เห็นบ้านของคุณ แม้กระทั่งตัวคุณอีกต่อไป สูงขึ้น และสูงขึ้น คุณมองเห็นทวีป ที่คุณอยู่อาศัย เป็นรูปเหมือนในแผนที่โลก ที่คุณเคยเห็นในตอนเด็กๆ มีมหาสมุทรสีฟ้าคราม มีพื้นดิน ตอนนี้คุณออกมาไกลจากโลกใบนี้ คุณเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ คุณลอยสูงขึ้นไป ด้วยความเร็ว คุณเห็นดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆ รายล้อม จากโลกที่คุณอยู่ คุณลอยห่างออกไป ห่างออกไป คุณเห็น ทุกองค์ประกอบ ทั้งดวงดาว และดวงอาทิตย์ ที่อยู่ในบริเวณกาแล็กซี่ที่คุณอยู่ คุณถอยออกไป ไกลออกไป ไกลออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณมองไม่เห็นโลกใบนี้ ไม่เห็นดวงจันทร์ ไม่เห็นดวงดาวต่างๆ ไม่เห็นดวงอาทิตย์ คุณเห็นเพียงจุดเล็กๆในความมืด เป็นเหมือนฝุ่น ที่วิ่งวนอยู่รอบๆกันและกัน หายใจเข้าอีกครั้ง หายใจออกช้าๆ ขณะนี้ คุณกำลังถูกดึงดูดกลับ เข้ามาในกาแล็กซี่ คุณเห็นทางช้างเผือก เห็นดวงดาว เห็นดวงอาทิตย์ คุณกำลังวิ่งตรง กลับมาที่โลก คุณเริ่ม เห็นโลกใบนี้ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น ผ่านชั้นบรรยากาศ ผ่านก้อนเมฆ ผ่านชั้นบรรยากาศต่างๆลงมา คุณเริ่มเห็น ทวีปที่คุณอยู่ พื้นดินเริ่มใหญ่ขึ้น คุณวิ่งต่ำลงมา ใกล้จังหวัดที่คุณอยู่ ต่ำลงมา คุณเริ่มมองเห็นหลังคาบ้านของคุณเล็กๆอยู่ด้านล่าง คุณลอยต่ำลงมา จนกระทั่ง คุณเห็นตัวคุณยืนอยู่ณที่เดิม บริเวณบ้านของคุณอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ ตอนนี้ คุณกำลังยืนอยู่ ตรงหน้าตัวคุณเอง คุณเห็นแววตา สีหน้า นั่นคือตัวคุณ ในขณะนี้ เขาเคยมีความทุกข์ เคยมีความกลัว เคยมีความกังวล แต่ตอนนี้ ตัวคุณที่อยู่ตรงหน้าคุณนี้ เขาเติบโตขึ้น เขาเป็นผู้ใหญ่ คุณรู้ ว่าเขาเข้มแข็งขึ้น กว่าคนเก่าในอดีต ขอให้คุณ เดินเข้าไป โอบกอดตัวคุณคนเดิม ที่เขาผ่านอะไรมา มากมายเหลือเกิน พูดกับเขาเบาๆ ว่าคุณรักเขามากแค่ไหน เขาไม่เคยเลยมีแม้แต่วินาทีเดียว ที่เขาจะขาดแคลนความรัก เขาเป็นที่รักอยู่เสมอ คุณโอบกอดเขาด้วยความอบอุ่น ลูบแผ่นหลังเบาๆ แล้วกระซิบกับเขาว่า จงเชื่อมั่น จงมั่นใจ จงทำตามความฝันที่ปรารถนา ด้วยความศรัทธาในหัวใจ คุณจะอยู่เคียงข้างเขา ไม่ว่าจะในยามทุกข์หรือในยามที่เขาสุข เพราะเขาเป็นที่รักอยู่เสมอ จงเชื่อใจ และจงวางใจ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ คุณรู้สึก ถึงลำแสงสีทองประกาย ส่องตรงลงมา ถึงคุณทั้งคู่ เป็นแสงแห่งความอบอุ่น เป็น พรจากจักรวาล ส่งลงมาประทับ กลางศีรษะและทั่วทั้งร่างกายของคุณ ทั้งคู่ ขณะนี้ คุณเต็มไปด้วยความปิติยินดี และการขอบคุณอย่างซาบซึ้ง ในทุกๆการได้รับ และทุกๆการดำรงอยู่ ของชีวิต นับจากนี้เป็นต้นไป และตอนนี้ผมขออนุญาตทุกคนครับเอามือขวา ขึ้นมาวางไว้บริเวณกลางหน้าอก ก่อนที่เราจะจากกันไปในไลฟ์นี้นะครับผมขอให้คุณ มาร่วมกันปลดล็อกแล้วก็ล้างพลังงานลบที่ติดค้างอยู่ ไม่ว่าจะใน ภพชาตินี้ หรือก่อนหน้านั้น ด้วยการทำสิ่งนี้นะครับ เป็นวัฒนธรรมทางจิตวิญญาณโบราณของชาวฮาวาย ที่เราทุกคนรู้จักกันในนามของโฮโอโปโนโปโนนะครับ สำหรับใครที่มาใหม่ คุณสามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มได้ ในอากูนะครับ เรามาร่วมทำปลดล็อกด้วยสี่ประโยค เปลี่ยนชีวิตซึ่งยังคงใช้อยู่ในสถาบันการแพทย์ประสาทวิทยา หลายๆประเทศทั่วโลก confirm ว่าได้ผลในการปลดล็อกไม่ว่าจากจิตใต้สำนึกของตัวเราเองหรือคนที่คุณอยากจะกลับไปขอโทษ และให้อภัยอย่างแท้จริง เพื่อให้คุณเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงครับเอามือขวาทาบ ตรงที่กลาง หน้าอกเพื่อรวมพลังงานทั้งหมด มาไว้ที่ center ทั้งกายและใจของเราทุกคนนะครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยสิบห้า user มากครับ ตั้งใจนะครับ ขอบคุณน้องโฟร์นะครับ ที่ทำสิ่งนี้ มาเพื่อเราทุกคนนะครับ สี่ประโยคนะครับ I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you.
Inside our hearts a light is glowing, guiding us where hope is showing. Every moment is a lesson, helping us grow. Place your right hand on your chest, speak softly from your heart, express this message to your deepest mind with love and kind. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. Let it reach your inner soul and everyone within your world. For truly we are all connected in ways we may not always see. We all began from the same source, a place of love and light eternally. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you.
I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. Set every soul, both ours and theirs, free from all that binds. La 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 la, as light as air, as calm as breeze, with just these four sentences spoken with ease. Ho'oponopono, with love and joy, release. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you. I love you. I'm sorry. Please forgive me. Thank you.
โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับ